โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ห่างหายกันไปหลายวัน คือช่วงที่ผ่านมา หนีไปเที่ยวมานะครับ ไปตกหมึกที่พัทยามา แล้วก็ไปเที่ยวพักผ่อนมา สามสี่ วันนะครับ โดนฝนทุกวันนะครับ จาก นักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัย อ่ะ ก็พอดีกลับมาแล้วก็มาเจอคอมเมนต์คำถามของน้องคนนี้เขาถามว่า พี่ขับรถผมปี พี ซี เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบสาม เดิมๆทั้งคัน ไมล์ตันแค่ แปดสิบ เองแบบนี้ปกติไหม ถ้าเดิมๆทั้งคันแล้ววิ่งน้อยๆ วิ่งไม่เยอะ อันนี้ผมว่าน่าจะผิดปกติ แต่ก่อนอื่นต้องบอกกันว่ารถเราเนี่ย top speed เนี่ยมันลดลงได้ มันมีสาเหตุจากอะไร อ่ะ หลักๆเลยนะ ผม list ไว้ สิบ อย่าง อืม สิบ อย่างนะ ที่ว่าต้องไปดูไปเช็คดูนะครับ อันดับแรกเลยอ่ะ บางทีรถเราวิ่งอยู่แบบสมมติวิ่ง หนึ่งร้อยสิบ ใช้ไปใช้ไป มันเหลือแค่ แปดสิบ เก้าสิบ ลมยางเนี่ยบางครั้งหลายคนเลยนะ ไม่เติมนะครับ ไม่เติมก็คืออย่างคู่มือเขาให้เติม สามสิบสาม ใช่ไหม ยางหลังเนี่ย ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ เราปล่อยเราไม่เดือนไม่เติมเลย สองเดือน สามเดือน บางทีเหลือ ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด แต่มันมันไม่เห็นว่าแบนไง คือยางที่มันเป็นยาง tubeless แบบเนี้ย ยางไม่มียางในเงี้ย บางทีมันไม่เห็นว่าแบนนะครับ ก็ต้องไปเช็คลมยางนะครับ อันดับต่อไป อย่างที่สองก็คือกรองอากาศ บางคนขี่มาแบบ สองหมื่น โลไม่เคยเปลี่ยนเลย กรองอากาศจริงๆแล้วเนี่ย ศูนย์เนี่ยนะเขาแนะนำให้เปลี่ยนทุกๆ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ เพราะมันจะได้ดูดอากาศโฟโฟคล่องๆ บางคนขับลุยฝุ่นลุยอะไรเงี้ย โดนน้ำลุยน้ำอะไรเงี้ย กรองอากาศมันก็เสื่อม มันก็ดูดอากาศได้ไม่ดีนะครับ แต่ถามว่าส่วนตัวผมเปลี่ยนที่เท่าไหร่ก็คือ หกถึงแปดพัน โล ผมจะเปลี่ยนกรองอากาศ สามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้ อืม มันไม่ได้แพงอะไร แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนยากอะไร ไขควงตัวเดียวก็เปลี่ยนได้ เพราะมันมีผลกับกล่อง อี ซี ยู นะครับ ในการดูดอากาศเข้าไปอ่ะนะครับ ก็อันดับต่อไปก็จะเป็นหัวเทียน บางคน ลากรถใช้รถยาวๆ แล้วหัวเทียนไม่เคยเปลี่ยน หัวเทียนเนี่ยศูนย์เขาเคลมเท่าไหร่เพื่อนๆรู้ป่ะ หมื่นสองนะ หมื่นสองพันโลเนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับ ควรจะเปลี่ยน บางคนใช้ สามสี่หมื่นโลมันใช้ได้ไง แต่ว่าพอถึงรอบสูงอ่ะมันจะเกิดอาการนะครับ มันจ่ายไฟได้ไม่เสถียร นำไฟได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นการจุดระเบิดมันไม่ไม่สมบูรณ์ มันก็ทำให้กำลังตก กำลังเครื่องตกได้ หัวเทียนก็ต้องไปเช็คดูนะครับ อันดับต่อไป ก็น่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง แต่ผมไม่รู้ว่าน้องเขาใช้น้ำมันเครื่องอะไรไง คือน้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็มีผลนะ ทำให้รถเรามีอัตราเร่งที่ดีขึ้น แล้วก็ปกป้องเครื่องยนต์ ทำให้เครื่องยนต์ไม่สึกหรอ น้ำมันเครื่องดีๆก็มีผล หรือบางทีใช้น้ำมันเครื่องดีแต่ลากระยะ ห้าพัน โลยังไม่ถ่าย หกพัน โลยังไม่ถ่าย มันก็ทำให้เครื่องอืด ต่อให้น้ำมันเครื่องนั้นจะแพงขนาดไหน แต่ถ้ามันเกินระยะของมัน มันก็อืดได้นะครับ น้ำมันเครื่องก็ก็สำคัญนะครับ ต้องไปเช็คดู ว่าทำไมมันถึง <laughs> กำลังเครื่องมันถึงวิ่งได้แค่แปดสิบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มองข้ามกันเลยก็คือชุดข้างชุดข้างนี่หมายถึงรวมหมดเลยนะที่อยู่ในเนี้ยทั้งหมดเลยเม็ดสึกหรือเปล่าชามหลังเต่ากินเม็ดไหมสายพานใช้มาระยะหนึ่งเริ่มหย่อนแล้วหรือเปล่าหรือว่าขี่เราขี่อยู่แค่แปดสิบบ่อยลากแปดสิบตลอดเลยไม่เคยไม่เคยขี่เกินนั้นเลยมันทำให้หน้าสัมผัสของชามเป็นร่องนะครับพอมันเป็นร่องแล้วอะสายพานมันก็จะตกร่องอยู่ในนั้นหน้าชามตรงนั้นนะครับก็คือมันก็จะขึ้นสุดลำบาก มันก็มีส่วนนะครับหรือแม้แต่กระทั่งผ้าคลัตช์ ผ้าคลัตช์เนี่ยเราเราแบบบางทีมันจับไม่เต็มนะครับเราต้องล้างชุดข้างอย่างน้อยๆเนี่ยหมื่นโลเนี่ยควรจะถอดออกมาทำความสะอาดมาอัดจระบีมาล้างทำความสะอาดนะครับหนึ่งหมื่นโลเราจะได้เห็นการสึกหรอของมันนะครับเพราะมันมีผลพวกนี้มีผลกับความเร็วโดยตรงเลยนะครับ การอัดจระบีชุดข้างชามสไลด์หลังอะไรพวกนี้มีผลหมดนะครับ ยังไงก็แนะนำว่าถ้ารถใช้งานทั่วไปอาจจะลากได้หมื่นห้าอะไรอย่างเงี้ยค่อยค่อยออกมานะแต่ว่าถ้าใช้งานหนักใช้งานทุกวันนะก็สักหมื่นโลแบบผมเนี่ยกำลังดีอันดับต่อไป ที่ทำให้กำลังเครื่องตกโดยที่ไม่รู้ตัวแต่ว่ารถน้องเขาบอกว่าของเขาเดิมๆก็คือไปใส่ท่อผ่าบางทีรถรถเดิมๆเลยไปใส่ท่อผ่า คิดว่ามันจะวิ่งได้แรงขึ้นใช่ไหมแต่คือท่อผ่าเนี่ยส่วนใหญ่เขาทำมาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นโหลอะนึกออกไหมมันไม่ได้ไม่ไม่เป็นสูตรเฉพาะคันนั้นอะอ่ะ เราไปซื้อบางทีเราเราซื้อมาเพราะเราต้องการเสียงที่มันเพราะอะไรแบบนี้ท่อบางทีมัน มันไม่ได้ทำมาสูตรสำหรับรถเดิมๆอะไรแบบนี้มันก็ทำให้กำลังตกได้นะไม่ใช่ว่าใส่ท่อผ่าแต่ละสำนักมันก็ไม่เหมือนกันนะครับบางทีมันก็ กำลังตกได้นะเอาท่อผ่าเพราะว่ามันโล่งเกินมันก็เสียกำลังอัดอ่ะอืม อันดับต่อไปก็หัวฉีดแล้วล่ะนะครับต้องไปดูที่หัวฉีดว่า เคยล้างทำความสะอาดบ้างไหมหมายถึงว่าใช้น้ำยาล้างหัวฉีดหรือว่าเราเติมน้ำมันปั๊มหลอดตลอดอะไรเงี้ยปั๊มหยอดเหรียญอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่ปั๊มที่เป็นปั๊มใหญ่บางทีปั๊มพวกนี้ผมเคยบอกแล้วว่ามันยักย้ายถ่ายน้ำมันกันมากว่ามันจะมาถึงตรงไอ้ที่ปั๊มหลอดหรือปั๊มหยอดเหรียญเนี่ยหลายรอบบางทีมันดูดตะกอนดูดอะไรขึ้นมามันมีขี้ฝุ่นขี้ผงมันก็ไปทำให้หัวฉีดเราตันได้นะครับ เพราะฉะนั้นหัวฉีดสกปรกก็ควรจะอาจจะต้องล้างหัวฉีดแล้วก็ตรงนี้แล้วระบบเชื้อเพลิงแล้วก็ลามไปถึงปั๊มติ๊กเลยแต่น้องเขาบอกว่าน้องเขารถใหม่ ปั๊มติ๊กก็คือแรงดันปั๊มติ๊กเนี่ยมันก็มีส่วนทำให้รถอืดได้เพราะว่าถ้าแรงดันมันตกเนี่ย ใช้ไปสัก เจ็ดแปดหมื่นโลบางบางครั้งก็แสนโลนะครับแรงดันปั๊มติ๊กมันจะตกนะครับ ก็ตกเขาเรียกว่าอะไรแรงดันมันตกตามอายุการใช้งานของมันอ่ะมันมีอายุการใช้งานของมันนะอย่างแสนโลเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนแล้วได้ละหรือแม้กระทั่งกองกองเบนซินกองน้ำมันอ่ะอืมถ้ามันมีขี้ผงเยอะขี้ฝุ่นเยอะมันก็มีโอกาสที่จะดูดน้ำมันได้ไม่ดีแรงดันตกแล้วก็จ่ายน้ำมันได้ไม่ไม่ดีนะครับเหมือนกับหัวฉีดที่มันมันตันมันอะไรพวกเนี้ยแล้วก็อีกอย่างเลยนะครับ ก็คือเบรกบางคนเบรกค้างหรือเปล่าก็ขี่ก็ไม่รู้ตัวนะครับบางทีเบรกมันค้างเบรกอย่างช่วงนี้เราลุยน้ำบ่อยเนี่ยอย่างของผมเนี่ยมันเป็นดิสหน้าดัมหลังใช่ไหมแต่บางคนที่เป็นดิสหลังเนี่ยจะพบปัญหาเยอะนะครับ รถที่เป็นรุ่น เอ บี เอส ที่เป็นดิสหลังอ่ะจะเจอกันบ่อยเบรกบางที ไอ้กะโหลกจับได้ขยับได้อย่างเงี้ยนะครับตัวปั๊มเบรกล่างนะบางทีขยับได้หรือว่ามีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเวลาเบรกหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีมันวิ่งแล้วมันสี มันก็ทำให้ความเร็วลดลงได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องไปตรวจเช็คดีช่วงหน้าฝนขี่ลุยน้ำอะไรพวกเนี้ยมันจะมีอาการอะไรแปลกๆพวกเนี้ยรถมันไม่ได้ทำมาเพื่อลุยน้ำท่วมหรืออะไรแบบนี้ไงอืมมันก็ต้องต้องไปเช็คกันดูนะครับ แล้วก็อีกอย่างเลยก็คือโดยรวมก็คือการสึกหรอของเครื่องยนต์ถ้าใช้มานานๆแล้วอ่ะหรือเราลากบิดอย่างเดียวอะไรเงี้ย บิดหมดปอกบิดหมดปอกเงี้ยเครื่องยนต์มันก็สึกหรอถ้าเราใช้น้ำมันเครื่องไม่ดีมันก็ทำให้กำลังเครื่องมันตกพอกำลังเครื่องตกความเร็วมันก็ top speed มันก็ลดลงตามอายุการใช้งานเป็นเรื่องปกติก็ต้องไปดู ไปดูว่ามันตกจากอะไรต้องเช็คหลายๆอย่างนะครับมันไม่ได้มีอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำให้ความเร็วลดลง แล้วก็ผมแถมอีกนิดนึงว่าเรื่องความเร็วเลยนะอันนี้คนอื่นยังไงไม่รู้แต่ผมเคยเจอก็คือ ธรรมชาตินะครับก็คือลมนี่แหละ ลมที่มันสวนกับเรามาเนี่ยคือแต่ละฤดูกาลอย่างหน้าร้อนกับหน้าหนาวเนี่ยทิศทางลมอ่ะแม่งเปลี่ยนกันผมมาขี่ไปแม่กลองอ่ะบ่อยถ้าเป็นช่วงฤดูฤดูเขาเรียกว่าอะไรฤดูร้อนเนี่ย ลมมันจะพัดไปทางแม่กลองเว้ยผมขี่จากมหาชัยไปแม่กลองเนี่ยลมมันจะส่งทำให้รถเราเนี่ยวิ่งดี แต่ถ้าเป็นเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงหน้าหนาวหน้าฝนเนี่ยลมมันจะสวนกลับมาลมทะเลมันจะพัดเข้ามา รถผมเนี่ยมันจะอื้อๆตืดๆอืมขี่บิดไม่ค่อยออกเวลาไปแม่กลองลมมันก็มีผลนะครับก็ประมาณนี้ใครที่ อ่ามีมีข้อมูลอะไรก็ลองคอมเมนต์มาแชร์มาแบ่งปันประสบการณ์กันได้ว่ารถอืดมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นยังไงนะครับของผมก็มีประมาณเนี้ยสิบข้อแถมให้เรื่องลมข้อหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดข้อนะครับก็ให้น้องไปเช็คดูทุกคนก็สามารถเช็คดูได้นะครับคือยังไงอะ top speed อะมันลดลงอยู่แล้วแหละมันไม่เหมือนช่วงแรกๆที่รถใหม่ๆหรอกนะครับการสึกหรอมันมีแต่ว่า เราก็ต้องดูแลมันนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับมาแชร์มาแบ่งปันประสบการณ์นะครับใครมีอะไรจะสอบถามก็ข้างใต้ได้นะครับหรือใครมีข้อมูล เสริมเพิ่มเติมก็ด้านใต้ได้วันนี้ยังไงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ